พี่น้อย
สวัสดีครับผมซีอุย สิงห์มาวินครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมาประมาณ1 เดือนเต็มครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สิงห์มาวินครับ
ที่เดิมเลยแล้วไฟต์นี้มีใครช่วยเป็นคู่เป้าซ้อมเรามั้ง
ใช่ ก็เดโจครับแล้วก็ กิตติศักดิ์
ก็คือเพื่อนพี่ๆเพื่อนน้องๆที่ตัวใหญ่ในค่ายเชื่อนะเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
น้องๆในค่าย ใช่ 24
สูงเท่าไหร่ครับ
172
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
61 62ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือก็เพื่อนครับ
วันนี้มาเจอปีใหม่
ครับผม
เคยต่อยกันไหม
ยังไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ใช่ ศึกษาอยู่
เขามวยสไตล์
มีกว่าอย่างเดียว
วันนี้มาเจอปีใหม่นะ
ใช่
วางเกมวางแผนไงดี
ก็ไปเรื่อยๆตามสไตล์ครับ
มีแล้วเดี๋ยวล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ที่ราชดำเนินครับ
วันนั้นต่อยกับ
เพชรศิลา
เป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะ
ชนะคะแนน
ใช่ครับ
วันนั้นเวทเท่าไหร่
123
123ก็เวทวันนี้เลยก็ 123เหมือนเดิม
ใช่ครับใช่ครับ
เมื่อกี้สอบหนักยัง
สอบแล้ว
เป็นไงบ้าง
พอดีครับ
มาพอดีมาสบายเลย
ครับผม
ร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100% เต็ม
สมบูรณ์แข็งแรง
ใช่ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
ใช่ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
ก็ประมาณ5 กิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราหลัก
60 70ได้
คนจังหวัด
พัทลุงครับ
เด็กพัทลุงอ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับ
ช่วยเป็นกำลังใจผมด้วยครับเย็นนี้เต็มที่แน่นอนครับ
พร้อมเอาชนะนะ
ครับ
วันนี้คู่เอกเจ็ดสีเลยอ่ะขอให้โชคดีนะครับ
ใช่ครับ